ไปต่อกันเลยนะคะกับกลัฟคณาวุฒิค่ะที่ช่วงนี้ก็หวั่นใจเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าใกล้เข้าสู่ช่วงเบญจเพสแล้วละค่ะซึ่งเขาก็หวังว่าบุญใหญ่ที่กำลังจะเตรียมสร้างพระนะคะก็จะสามารถช่วยเขาพ้นภัยไปได้ค่ะ เรียกว่าเป็นปีทองของนักแสดงหนุ่มกลัฟคณาวุฒิเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่ามีงานโชว์ตัวแบบทีๆแถมงานแสดงก็อัดแน่นเลยทีเดียวค่ะซึ่งเจ้าตัวก็ยิ้มรับเลยว่าช่วงนี้งานรุมจริงๆที่ปังเนี่ยก็ไม่ได้ไปมูเตลูแต่อย่างใดนะคะแต่ก็จะมีร่วมสร้างพระประธานสูง3 เมตรร่วมกับแฟนคลับที่โคราชและที่สร้างก็หวังจะเกื้อหนุนการงานแล้วก็ขอให้พ้นภัยในช่วงเบญจเพสเพราะว่าอายุจะครบ 25 ปีในวันเกิดที่ 4 ธันวาคมนี้แล้วไปฟังเสียงกลัฟกันค่ะ
ก็ไปที่วัดนาหลวงครับผมจังหวัด โคราชนั่นเองครับผมก็ชวนพี่ๆแฟนคลับเนี่ยแหละครับผมไปร่วมบุญกันไปถวายสร้างพระพุทธรูปถวายที่วัดครับเป็นเรื่องที่ว้าวมากสำหรับผมครับเพราะว่าผมได้ยินมาค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องเบญจเพสครับตอนแรกผมได้ยินของคนอื่นมาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะมีพวกอุบัติเหตุบ้างหรือว่าพวกโรคภัยไข้เจ็บอะไรพวกนี้ครับผมซึ่งเราก็แอบหวั่นๆอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าทำบุญเชื่อว่าบุญเราที่เราทำมามันก็จะเกื้อหนุนให้เราปลอดภัยทุกอย่าง
เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวแล้วกันครับผมสิ่งที่ต้องทำให้ดีที่สุดก็คือร่างกายเราเองเนี่ยแหละครับเราก็ต้องดูแลรักษาร่างกายให้ดีที่สุด